ถึงวันหยุดยาวอีกแล้วถือเป็นวันหยุดมหามงคลของเหล่าผองไทยวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใครที่ยังไม่รู้จะไปเที่ยวไหนเราชวนมาเที่ยวเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีได้ใกล้ชิดสัตว์ป่าหายากมากมายจะเที่ยวกลางวันก็ชิลจะเที่ยวกลางคืนก็สนุกตื่นเต้นกับสัตว์นานาชนิดโชว์สุดอลังการสามารถส่องดูสัตว์ได้อย่างใกล้ชิดด้วยการนั่งรถรางงอชมสัตว์แบบ ห้าสิบ ที่นั่งและยังมีกิจกรรมอีกมากมายให้คุณมาสัมผัสอาทิการแสดงนักล่าแห่งรัตติกาล เซลฟี่ถ่ายภาพกับสัตว์เล็ก การแสดงไทเกอร์โชว์ การแสดงน้ำพุดนตรีรับรองว่าประทับใจมิรู้ลืม อย่าลืมพาครอบครัวหรือคนรู้ใจมาเที่ยวกันนะ เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ปิดจำหน่ายบัตรเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา สามารถ walk in มาซื้อบัตรที่จุดจำหน่ายบัตรหรือซื้อบัตรล่วงหน้าผ่านเว็บไซต์เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี ดอท คอม สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ ห้า สาม เก้า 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 ศูนย์ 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 เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีไนท์ซาฟารีท่องเที่ยวครั้งใดคิดถึงเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี